สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับรายการ วีเคเบิล ริงไซด์ ค่ะทีวีบนนะคะ
ค่ะดิฉันนะคะโบปี้นลินรัตน์พนิกุลค่ะ
และโบโบพัชนกวศรีสุวรรณค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โตโยต้าดีเยี่ยมค่ะอาณาจักรยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานตอนล่างนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งบริษัทคนรักดีนะคะ ได้ร่วมกับบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมจำกัดนะคะ ในการจัดกิจกรรมกลุ่มคนรักดี แด่ดอกไม้อุดมการณ์ที่ยังบานสะพรั่งค่ะ
ค่ะแล้วในกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นการมอบรถยนต์ให้กับพนักงานที่มีผลงานปฏิบัติงานดีเด่นค่ะ และที่มีอายุการทำงานร่วมกับบริษัทมายาวนานถึง ยี่สิบ ปีค่ะ
ว้าว อย่างนี้นี่เขาจัดกิจกรรมนี้เนี่ยมีการมอบรถกันกี่คันคะวันนี้
เจ็ดคันเลยค่ะ
อุ้ยถือว่าเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของทุกๆคน ของพนักงานทุกคนที่อยู่ในโตโยต้าดีเยี่ยมค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ก่อนที่งานจะเริ่มเราไปดูดีกว่าว่าเขามีรถยนต์อะไรกันบ้างที่จะมามอบให้พนักงานวันนี้
ไปกันเลยค่ะ
ว้าว อันนี้น่าน่าจะข้างหน้านี้เป็นเอาผาดแน่เลย
โอ้
ว้าว นี่ตอนแรก
ยอดยอด สวยมากเลยค่ะ นี่รถอะไรเอา
เอาผาด
คุณผู้ชมคะ มีการแจกเอาผาดด้วย
เอาผาดไม่ใช่คันเดียวนะคะคุณผู้ชม สองคั
มีสองคัน
น โอ
มีคันห้นึ่งโห
ว้าว
โชคดีมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วเขาใจดีมากเลยนะเนี่ย ไม่เพียงแต่เอาผาดค่ะ
คันนี้
ฟอร์จูเนอร์ค่ะ
Fortuner สุดยอด
โอ้โห
โห แต่ละคันนี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ
เอาคันต่อไปอะไรอ่ะ
คันนี้อะไรอ่ะ
ออติสหรือเปล่า
ไปดูข้างหลังเขาเขียนอะไร เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถ
ออติส
เอาติสค่ะ
ใช่แล้วออติส
แล้วส่วนคันนี้ล่ะ
คันนี้เป็น All New Altis เอ้ย All New Vios หรือเปล่า
All New Vios
ใช่ไหม ใช่แล้วแหละ
ใช่แล้ว
เป็น All New Vios หนึ่งสองสามพัน
หมดเลยเหมือนกันโหย
ใช่แล้ว
สุดยอดเลยนะคะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้เราไปชมภาพบรรยากาศภายในงานดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เปล่า เห็นไหม เห็นเหรอ ผอมหรือเปล่า ไม่ผอมย้ายช่องเลย
อะไรถ้ามาแค่นี้ ผมว่ายังไม่ใช่คนรักดีนะ
อุ้ยอันนี้ช้าไปปฏิกิริยาช้าไปนิดนึง
อาแถวให้ฮอนด้าเรียกดีกว่า เมื่อกี้ผมอาจจะเสียงค่อยไปเขาอาจจะฟังไม่ถนัดนะครับ ให้คุณฮอนด้าเรียกดีกว่า
ค่ะแล้วในตอนนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญ เอ็ม ดี สุรศักดิ์เหล่าสายเชื้อขึ้นมากล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานด้วยค่ะ
ความเป็นมารายละเอียด วัตถุประสงค์ของการจัดงานกลุ่มบริษัทคนรักดี แด่ดอกไม้อุดมการณ์ที่ยังบานสะพรั่งในวันนี้ ต่อท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ให้ได้ทราบความเป็นมาพอสังเขปว่า เริ่มจากการที่กลุ่มบริษัทคนรักดี ได้เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่จังหวัดยโสธร มาถึงในปีนี้ก็มีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี จากวันนั้นถึงวันนี้ก็เป็นระยะเวลายาวนานพอสมควร จากจำนวนพนักงานเพียง สิบ คน มาถึงปัจจุบันมีพนักงานกว่า เจ็ดร้อย ชีวิต พร้อมได้ขยายเครือข่าย ภายใต้กลุ่มบริษัทคนรักดีอีกหลายบริษัท ซึ่งประกอบไปด้วย บริษัทดีจริงมอเตอร์จำกัด บริษัทดีเลิศธุรกิจจำกัด บริษัทดีพร้อมธุรกิจจำกัด บริษัทดีงามธุรกิจจำกัด บริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมจำกัด บริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมยูสคาร์จำกัด บริษัทดีเยี่ยมคอมมิวนิเคชั่นจำกัด บริษัทพลังงานสะอาดแสงอาทิตย์ดีเยี่ยมจำกัด บริษัทโตโยต้าดีลักจำกัด และบริษัทพลังงานสะอาดทับสแกจำกัด ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และงดงาม เกิดมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านประธานบริษัทคือ ดอกเตอร์สมชายเหล่าสายเชื้อ ผู้เป็นนักสู้และสร้างมาสร้างบริษัทมาด้วยหนึ่งสมอง สองมือ ด้วยความร่วมมือร่วมแรง ร่วมใจของพนักงานทุกคน ที่ถือว่าทุกคนทุกชีวิต คือเส้นเลือดและลมหายใจ ที่ช่วยให้บริษัทยืนหยัดอยู่มาได้อย่างมั่นคง และเติบโตมาจนถึงวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ทำพิธีมอบรถยนต์ แสดงความเป็นกรรมสิทธิ์กับรางวัลเกียรติยศอันทรงคุณค่า ให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลตามลำดับ พร้อมกล่าวให้โอวาท แสดงความชื่นชมยินดี และร่วมบันทึกภาพกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณ ขอกราบเรียนเชิญครับ
เป็น รถยนต์โตโยต้าเวลไฟนะครับได้แก่คุณประยูรเหล่าสายเชื้อนะครับอายุงาน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับรุ่นก่อตั้งบริษัทนะครับผม จบปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริษัทดีจริงมอเตอร์จำกัดนะครับดูแลและบริหารคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริษัทดีจริงมอเตอร์จำกัดนะครับดูแลและบริหารบริษัทดี
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย จะรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร เธอได้ รักเธอหมดใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้รับรางวัลคนแรกนะครับคุณประยูรเหล่าสายเชื้อครับผม ท่านรองสิริสุภมาศเหล่าสายเชื้อครับผม
ที่ฉันมี เธอรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก กลายเป็นคนที่มีความรักไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
รู้คู่ความสามารถความมุ่งมั่นตั้งใจคือบันไดสู่ความสำเร็จของนักการตลาดมืออาชีพคนนี้ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับสำหรับคุณเดชาเอี่ยวเจริญนะครับผม
นี่งานมีแต่คนเก่งๆนะคะ
ครับผม
ไม่ค่อยโฆษณาเลย
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เธอได้ รักเธอหมดใจ
อย่าหันก้นให้กล้องนะคะ หันกลับมานะ วันนี้ท่านทำผมมาด้วยเท่มาก ทรงเดียวกับท่านประธานเลย สำหรับท่านที่สี่นะคะ ผู้จัดการสุขุมาพรล้วนศรีจากแผนกบัญชีบริษัทยีจิงมอเตอร์ค่ะ ท่านได้รับรางวัลผู้จัดการแผนกงานการเงินดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปีแรก ๆ เลยที่ท่านเข้ามาปุ๊บก็ได้รางวัลเลย ไม่ใช่ไม่ใช่หยุดอยู่ได้นานอย่างเดียวยังทำงานได้ดีด้วย
ท่านเก็บเงินก้อนแรกรู้สึกจะหมื่นห้าพันบาทนะครับ ปัจจุบันท่านคุมวงเงินถึง สองหมื่น ล้านบาทนะครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่อยู่มา สิบแปด ปี สิบเก้า ปีก็ให้เลือกสีรถไว้รอก่อน ว่าอยากได้สีไหน
คุณทราขอเสียงปรบมือนะครับผมนะครับ จบปริญญาตรีวิทยาลัยวงศ์ชวลิตคุณนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการบัญชีบริษัทดีจริงมอเตอร์นะครับ จัดงบทำงบการเงินบัญชีและรายงานต่างๆของบริษัทนะครับ ได้รับรางวัล
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่
ผมเริ่มต้นจากการกู้ยืมเงินมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผมต้องพยายามขยันหา ขี้เกียจใช้ เหมือนที่ผมสอนเราอย่างเช่นปัจจุบัน ผมต้องทำงานวันละ สิบหก ชั่วโมง อาทิตย์ละ เจ็ด วัน ตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปี จึงทำให้ผมมีวันนี้ และผมก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตผมก็ตาม ผมจะต้องเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตให้ได้ ผมจะไม่บ่น ไม่เบื่อ ไม่ท้อ และไม่ยอมแพ้ ผมจะอยู่ดูแลสุขภาพ เพื่อที่จะรอมอบรถให้กับพวกเราทุกคนปรบมือให้กับพวกเราหน่อย
ล้นศรีภรรยาธนพรสุนทรา หัวหน้าธนันรัตนาพัชรินโภคศิลป์และหัวหน้าธัญญาสุนทราค่ะ ฟอร์จูเนอร์รอมาหลายปีมาก
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือภาพบรรยากาศในงานของวันนี้นะคะ
เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการ
ถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้มีการขับรถเคลื่อนออกไปแล้วนะคะทั้ง
เชิญรับของที่ระลึกได้ที่
ใช่ค่ะ
เจ็ดคัน
เวทีเลยนะคะ
ใช่ ตอนนี้เป็นรถคันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่กำลังเคลื่อนออกไปจากโตโยต้าดีเยี่ยมที่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วต่อไปเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยแล้วก็ไปสัมภาษณ์กับท่านดรสมชายเหล่าสายเชื้อค่ะ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทคนรักดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ปิดท้ายกันด้วยภาพบรรยากาศแล้วก็การพูดคุยแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วในเทปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดกิจกรรมอะไรในเมืองอุดรอีกก็ต้องติดตามชมกันนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเลยครับ เอส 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 เอส
เชิญครอบครัวของผู้ที่รอรถมาร่วมแสดงความยินดีด้วยกันนะคะ
ก่อนจะพบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเป็นสิ่งดี ให้ทุกวันที่มี
วัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้นะครับ ก็เป็นการจัดงานมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ ให้กับ ผู้บริหารและก็พนักงานกลุ่มบริษัทคนรักดีนะครับ กลุ่มคนรักดีก็ประกอบด้วยบริษัทดีจริงมอเตอร์ บริษัทดีพร้อมธุรกิจ บริษัทดีเลิศธุรกิจ บริษัทโตโยต้าดีเยี่ยม และก็บริษัทโตโยต้า ดีเยี่ยมชัวร์ยุสคา และก็น้องใหม่นะครับ ก็คือบริษัทโตโยต้าดีลัก ที่จะเปิดที่ อำเภอวารินชำราบ <coughs> เนื่องจากที่ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา บริษัทประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี บริษัทก็ คิดถึงพนักงานที่ร่วมอุดมการณ์กันมานะครับ เราก็เลยไม่รู้จะตอบแทนยังไง ก็ เลยว่าเราขายรถเราก็มอบรถให้คนละหนึ่งคัน ตามแต่ที่เขาชอบว่าสีไหนรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วอย่างนี้นี่ทำไมถึงต้องเป็นชื่องานแด่ดอกไม้อุดมการณ์ที่งานนะคะ
ครับ คือเขา เขามีอุดมการณ์ที่อยากจะอยู่ร่วมกับเรามา ถ้าคนไหนที่ไม่ร่วมอุดมการณ์กับเรา เขาคงจะลาออกไปทำอย่างอื่น ใช่ไหมฮะ ก็เลยว่าแด่ดอกไม้ที่ร่วมอุดมการณ์ และเขายังบานสะพรั่งอยู่กับเราตลอด ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาฮะ แล้วก็ใช้เพียงแต่ใช้คำพูดให้สวยนิดนึงว่าเขามาร่วมอุดมการณ์นะ ดอกไม้เขาก็จะบานสะพรั่ง เขาไม่ไปไหนจากเขาอยู่กับเราตลอดอะไรประมาณนี้ครับ และเราก็คงจะจัดไปทุกปี เพราะว่า เราเริ่มก่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันระยะเวลาผ่านมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับ เรามีการขยายเครือข่ายไป สามสิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศ นะฮะ และตอนนี้ เราสร้างโตโยต้าดีเยี่ยม ก็ถือว่าเป็นโชว์รูมที่ยิ่งใหญ่สวยงามและทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชีย ครับ พอเราทำมาได้ หก ปีแล้ว แล้วก็มีการขยายไปตามอำเภอต่างๆ ได้แก่อำเภอบุญทลิก อำเภอน้ำยืน อำเภอตะการ อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอเดชอุดม และเรากำลังจะสร้างโชว์รูม ที่ดีที่สุดในโลกที่อำเภอวารินชำราบ บนเนื้อที่ สามสิบสาม ไร่ มูลค่าโครงการกว่า แปดร้อย ล้านบาท ครับ
แล้วอยากให้ฝากอะไรกับพนักงานในเครือกลุ่มคนรักดี
อ๋อ ครับ ก็อยากจะฝากบอกพนักงานว่าทุกคนที่มาอยู่ในกลุ่มคนรักดีเนี่ย ทุกคนเป็นบุคคลที่มีความสามารถล้วนผ่านการคัดเลือก ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ถ้าเรามาร่วมอุดมการณ์กันมาสักวันหนึ่ง นะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้รับรางวัล เช่นพวกพี่ๆที่ได้รับนะฮะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ